สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องของบาซนทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับในวงการอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลนะครับหลังจากทำประชาพิจารณ์กันแล้ว ก็มีข่าวคราวนะครับซึ่งก็ไม่สำเร็จนะครับในการทำประชาพิจารณ์ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับก็มีการถกกัน ดุเดือดเลยทีเดียวนะครับสำหรับพี่น้องตัวแทนของชาวไร่อ้อยของเรานะครับ ที่เข้าไป ทำประชาพิจารณ์ในครั้งนี้นะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ว่าทาง สอนอนั้น มีการเคาะราคาออกมาอยู่ที่ ราคาขั้นต้นปี หกเจ็ดทับหกแปด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ทางสมาคมต่างๆนะครับสามสิบเจ็ดสมาคม บวกกับอีกสี่สถาบันนะครับก็ทำหนังสือคัดค้าน ไปถึงหน่วยงานราชการนะครับในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซึ่ง ในการทำประชาพิจารณ์ในครั้งนี้นะครับ ก็มีการถกกัน ถึงต้นทุนต่างๆนะครับและรายได้ของพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ขาดหาย เมื่อทำ ตามนโยบายของรัฐบาลที่ตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นก็ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลืออุดหนุนในครั้งนี้อีกเช่นกันนะครับ การ คัดค้านในครั้งนี้ในการทำประชาพิจารณ์นะครับชาวไร่อ้อยก็ขอ หนึ่งพันสองร้อย บาท และการทำความดีอย่างตัดสด ให้กับรัฐบาลนั้น ขอให้อุดหนุนตันละสองร้อยบาทนะครับเพราะว่าต้นทุนการ ตัดอ้อยสดนั้นสูง มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ราคาอ้อยเบื้องต้น หนึ่งพันสองร้อย บาทที่ชาวไร่อ้อยขอไปนั้นนะครับ ก็ยังไม่มีข้อสรุปทางโรงงานและภาครัฐนั้น ก็ให้ได้สูงสุดแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ก็ตกลงกันไม่ได้นะครับก็มีการเจรจาพูดคุยนะครับถกกันดุเดือดเลยทีเดียว ตัวแทนพี่น้องชาวไร่อ้อยเราก็ใส่ไม่ยั้งเหมือนกันนะครับ ฝาก ท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการอ้อย และน้ำตาลทรายนะครับ รองเลขาท่านรองณรุณสุขสมานนะครับที่มาเป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้นะครับ ก็ไร้ เงาของเลขานะครับ ท่านใบน้อยสุวรรณชาตรีนะครับเลขาสน คนใหม่นะครับก็ไม่ได้ลงมารับเรื่อง ในครั้งนี้นะครับก็เป็นท่านรองณรุณ สุขสมานนะครับที่มารับ ในการทำประชาพิจารณ์ในครั้งนี้นะครับตัวแทนพี่น้องชาวไร่อ้อยเราก็เดือดเหมือนกันนะครับอยากจะเจอหน้ากับท่านเลขา อยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่พบปะ กับท่านเลขานะครับพบแต่ท่านรองณรุณ นะครับ ที่ มารับเรื่อง ในครั้งนี้นะครับ ทางสอนก็รับเรื่องที่พี่น้องชาวไร่อ้อย ขอไปนะครับจะนำเสนอ นะครับในขั้นตอนต่อไป และ จะมีการประชุมคณะกรรมการในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ต้องรอลุ้นพี่น้องชาวไร่อ้อยเราก็ต้องรอลุ้น ใน วันที่ สิบเก้า นะครับว่าจะเป็นอย่างไร จะได้ หนึ่งพันสองร้อย หรือไม่หรือว่าจะอยู่แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ หรือว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับก็ยังลุ้นสำหรับ ในเรื่องนี้สำหรับเงินช่วยอุดหนุนตัดอ้อยสดตันละสองร้อยที่ขอไปก็ยัง ไม่ชัดเจนนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ในครั้งนี้นะครับก็ต้องรออีกเช่นเดียวกันนะครับรอลุ้นเหมือนกันนะครับสำหรับราคาอ้อยปีนี้ สวัสดีครับ